เพลงชิลๆหรือว่าน่าจะมีแบบว่าบทเพลงที่มันชิลๆอย่างพวกเราเนี่ยก็มาร้องเพลงชิ
ครับ
นี่
ได้นี่นะครับแฟนคลับบอกว่าถ้าพระแพงมากับตีมาเขาจะมาเพราะฉะนั้นผมขอเรียนเชิญมาเที่ยวทุกสัปดาห์เลย
ลๆนี่ อ่า
นะครับ
ถ้ายินดีครับยินดียินดี
ครับผม
เดี๋ยวพี่ออกค่าน้ำมันให้หนูใช่ไหม
โอเคจัดให้
ได้โอเคได้เลยแค่ค่าน้ำมันนะครับ
เก็บกันตรงนี้นะเก็บกันตรงนี้เลย
ครับผม ครับผม
เอาโอเคเอางี้เห็นว่าไปช้อปปิ้งไปแล้ว แล้วก็ของที่ทั้งสองท่านเนี่ยเตรียมมาอยากจะมอบให้กับแฟนคลับอะไรเงี้ย
อยากจะให้ แต่ยังยังอย่าเพิ่งโชว์ดีกว่ามันต้องมีแลกเปลี่ยนกับศิลปินบ้างสิใช่ไหมเอาเอาของอวดก่อนใช่ไหมอ๋อ
ก็นี่ไงให้เขามาดูของก่อนกันสิคุณ เออให้เขาอวดว่าเขาช็อปอะไรมาบ้าง
ในในของของที
ของคุณพระแพงกับคุณตีชิ้นไหนบ้าง
่ พระแพงไปไปช็อปมาอันนี้อันนี้ของคุณตีอุ้ยน่ารักคิกขุมาก
โอ้ยอะไรอะครับ
ฮิฮิ
เลย
คุณพระแพง
ฮิ
ให้
ไม่รู้เขาบอกว่าทำจากไม้แล้วก็มันเปิดได้ด้วยที่สำคัญ
ครับ
โอ
อ๋อ
โอ้โห สุดยอด้มากครับ
น่ารัก
ของเปิดได้
แล้วเราวางได้ด้วยพี่
วางได้
เฮ้ยซาร่ามันยอดมากจริงๆเลย
ขยับได้ไหม
มันเป็นไปได้เหรอเนี่ย
ย่า
โอ้โหอ้ออ้ออ้อ
กระโดดได้ด้วยนะครับ
อันนี้อันนี้ถ้าแตกผมไม่เกี่ยวนะครับ
อ่ะแล้วของแล้วของคุณตีนะของ
สวยสวยมากสวยมาก
ของคุณตีเป็น
คุณตีเป็นไงครับ
ก็เป็นเอ
ชอบเลยมาเอ่ย
อเป็นตุ๊กตาครับที่ทำเอง
ครับผมทำจากมือ
เขาบอกว่าถักเองเลยจากมือเลยนะครับ handmade ก็ก็ขี้เล็บยังมีติดอยู่เลยครับแต่ว่า
ครับผมครับผม ครับผม
ไม่ใช่ครับก็สวยสวยมาก
ที่ซื้อพอเนี้ยนะเพราะว่ามีคีเล็บคนถักเลยแหละ
ครับผม
สวยมากครับสวยมากน่ารักมากๆครับ
นะครับผม
อยากทราบว่าที่ที่ได้ซื้อของชิ้นเนี้ยครับมีแรงดลบันดาลใจอะไรระหว่างแม่ค้ากับสินสินค้าหรือเปล่าครับ
หนูเหรอคะ
ครับ
เอาพระแพงก่อนก็ได้พระแพงก่อนก็ได้
เอาเอามาแพงก่อนก็ได้ถามตี
เอาก่อนเลยก่อนเลย
เอาแพงเอาแพงก่อน
ไม่หนูให้สุภาพบุรุษก่อนค่ะ
อ่ะ ได้ได้ครับ
ก็
ครับ
จริงๆเห็นอันนี้แล้วมันแบบชอบอะ
ครับถึงถึงชอบใช่ไหม
แค่ชอบอะมันเหมือนแบบว่ามันน่ารักดี
ครับ ครับ
นะ
หนูคิดว่าจะซื้อของอะไรก็แล้วแต่มันไม่ต้องคำนึงอะไรแค่แบบเราชอบเราก็พอแล้ว
เห็นนะ ก็ซื้อเลยเพราะว่าน่ารักเหมือนตัวเรา
ใช่
คิดว่าทีนี้น่าจะมอบให้กับแฟนๆได้แล้วทุกแฟนๆถูกใจเนอะอันเนี้ย
ครับ ครับผม
ใช่คิดว่าแฟนๆที่ได้ไปคงจะชอบ
ครับ